พิจตรองดูร่างกายไร้ค่านัก เมื่อตายจากเขาก็เอาเข้าป่าช้า ไม่มีส่วนใดๆเกิดราคา เหมือนวัวควายช้างม้าเขางาแพง มีแต่เพียงชั่วดีประดับโลก หากทำดีโลกก็โศกอะไรแสน สะอื้นให้น้ำตารินทั่วดินแดน ชนทั่วแคว้นก็กล่าวถึงซึ่งความดี กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูอนุรักษ์กันทริเขต เจ้าวาดวัดบ้านกล้วย ประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป เรียนนายหันทองบุตร ผู้ใหญ่บ้านบ้านกล้วยหมู่สิบ ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพและงานฌาปนกิจศพของคุณแม่จันทาบุตรการในวันนี้ คุณแม่จันทาบุตรการนั้นท่านได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือนมกราคมที่ผ่านมา จากนั้นบุตรหลานญาติพี่น้องได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบแปด ตั้งแต่คืนวันที่ สิบแปด มกราคมเป็นต้นมา วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการบำเพ็ญกุศลศพและจะประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณีต่อไป ลำดับต่อจากนี้ไปกระผมนายบรรจงผายดีข้าราชการบำนาญพิธีกรในนามร่วมอาลัยหีบศพ บ้านหนองกกพร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกรทีมงานของร่วมอาลัยหีบศพได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้นำประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนขออนุญาตลำดับขั้นตอนดังนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งเจ้าภาพบริจาคเพื่อการกุศลแก่องค์กรและหน่วยงานต่างๆจำนวนสามแห่งด้วยกัน ลำดับที่สองเป็นพิธีการทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่สามพิธีกรนำเรียนประวัติผู้วายชนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัย ลำดับที่สี่ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลลำดับที่ห้าพระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ตามด้วยบวชขาวและผู้ร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์ลำดับที่หกประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นเสร็จพิธีครับขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการลำดับที่หนึ่งเจ้าภาพบริจาคเพื่อการกุศลและองค์กรหน่วยงานต่างๆสามแห่งนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญตัวแทนทางเจ้าภาพหน้าบริเวณเพื่อประกอบพิธีตามขั้นตอนที่หนึ่งเรียนเชิญครับ วันนี้ทางเจ้าภาพ มีจิตศรัทธาที่จะบริจาคเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของแม่จันทาบุตรการซึ่งมีทั้งหมดสามแห่งด้วยกัน ลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญวิทยาวัจกรหรือตัวแทนจากวัดบ้านกล้วยรับมอบทุนจำนวนหนึ่งจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ ลำดับที่สองเรียนเชิญนายกวัจกรและตัวแทนจากวัดป่าบ้านกล้วย รับมอบทุนจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ และรายการบริจาครายการที่สามรายการสุดท้าย เรียนเชิญตัวแทนอสมบ้านกล้วย รับมอบทุนจำนวนหนึ่งจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญตัวแทนครับ ครับสำหรับการบริจาคเพื่อการกุศลแก่องค์กรและหน่วยงานต่างๆของทางเจ้าภาพวันนี้มีทั้งหมดสามแห่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอกาสนี้เรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพกลับที่รับรองเดิมนะครับ ขอในกุศลผลบุญที่บุตรหลานญาติพี่น้องของคุณแม่จันทราบุญกาหรือว่าบำเพ็ญวันนี้นะครับคงได้ประมวลผลดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จันทราบุญการทั้งวายชนได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ลำดับต่อจากนี้ไปเป็นพิธีการทอดผ้าบังสุกุล ในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าภาพ ขอกราบเรียนเชิญคุณยุวดีจุนแดงอดีตเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ในโอกาสนี้นะครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระอาจารย์ถนอมอธิจิตโตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านกล้วยเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ก็ในนามเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณคุณ เยาวดีจุนแดงอดีตเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางและก็ท่านพระอาจารย์ถนอมอธิจิตโตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านกล้วยในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับจากนี้ไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่หนึ่งสามท่านให้เกียรติเป็นทอดผ้าบังสุกุลดังรายนามดังนี้นะครับลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญนางทัศนีเกศศรีจากบ้านโนนยาง ท่านที่สองสปตหมุนศรีไลสปต ยางหมู่สิบและท่านที่สามนายทวีชัยภักดีอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านกล้วยหมู่สี่เรียนเชิญทั้งสามท่านครับได้ให้เกียรติเป็นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าตัวแทนคณะสงฆ์จำนวนสามรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลตามลำดับต่อไปกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับตอนนี้ประธานสงฆ์ได้ประกอบพิธีพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ มือลงครับผม ลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์ และตามด้วยบวชขาว ซึ่งวันนี้ก็มี ญาติโยมจำนวนหนึ่งมาบวชขาวถือศีลแปดเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่จันทาบุตรกาผู้วายชนนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญบวชขาว ได้วางดอกไม้จันทน์ต่อจากพระคุณเจ้า จากนั้นก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ ครับการบำเพ็ญกุศลศพและประกอบพิธีฌาปนกิจศพ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่จันทาบุตรกาในวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้ายก็เสร็จลงไปด้วยความเรียบร้อยในนามเจ้าภาพขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านบ้านใกล้บ้านไกลที่ร่วมงานมาตั้งแต่คืนแรกจนถึงวาระสุดท้ายงานทุกอย่างเรียบร้อยไปได้ดีด้วยความมีเมตตาจิตที่ประภาสของญาติพี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมแสดงความไว้อาลัยทำให้ความทุกข์ความโศกที่ญาติพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังของการสูญเสียได้สางซาลงในระดับหนึ่งนะครับในนามเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในเมตตาธรรมของทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ถ้ามีสิ่งประการใดที่ทางเจ้าภาพให้การต้อนรับขับสู้กับพร้อมในนามเจ้าภาพต้องขอกราบประทานอภัยทุกท่านในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งและในนามของร่วมอาลัยหีบศพ บ้านหนองกบวันนี้มาให้บริการในความสะดวกในการจัดพิธีและขั้นตอนต่างๆคิดว่าสมบูรณ์แบบถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องประการใดในนามตัวแทนของร่วมอาลัยหีบศพต้องขอกราบประทานอภัยทุกท่านทางเจ้าภาพในโอกาสนี้ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ครับวันนี้กระผมนายบรรจง ผายดีข้าราชการบำนาญทำหน้าที่พิธีกรในนามของร่วมอาลัยหีบศพบ้านหนองกบได้ทำหน้าที่ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงวาระสุดท้ายถ้ามีสิ่งประการใดขาดตกบกพร่องก็ต้องขอกราบประทานอภัยขอกราบสวัสดีครับผม